คำถามว่า ใครเบื่อการประชุมบ้าง อาจจะง่ายกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นคำถามว่า ใครไม่เบื่อการประชุมบ้าง ในตอนนี้เราจะขออนุญาตเปิดวาระการประชุมกับบุคลากรของโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์ ว่าทำไมเราต้องประชุมด้วยสติครับ
17 ปีที่ผมนั่งประชุมอยู่ในโต๊ะนี้นะครับ ผมเห็นวิวัฒนาการของการประชุม ผมเห็นน้ำตา ผมเห็นอากัปกิริยา นะผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของวงประชุมนี้มา 17 ปี 17 ปีที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะทำให้วงประชุมนี้ ทุกคนอยากเข้าประชุม
กลัว <laughs> แรกๆคือกลัวมาก กลัวมากเลยแบบไม่รู้เขาจะว่าอะไรเราอีกบ้าง คือเป็นการคาดเดาคิดในหัวในทางลบหมดเลย
ในหนึ่งสัปดาห์ไม่อยากให้มีวันอังคาร คืออย่างนี้เลยบางทีบางคนก็เหมือนไปลงใน Facebook ไประบายส่วนตัวเลยบอกว่าโอ้ยโลกทั้งโลก เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันโลกาวินาศหรืออะไรอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ว่าเรามองเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่ถามว่าพอกลับไปที่ครอบครัวเครียดไหมมันต้องเป็นสิ่งที่ติดตัวติดใจไปต่อว่าทำไมเราไม่ทำให้มันดีกว่านี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ทำไมเราไม่ทำให้มันดีกว่านี้ มันจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลย ถ้าคุณได้รับการอบรมแล้ว แต่ไม่ได้นำการประชุมด้วยสติไปลองใช้จริง เพื่อล้างอาถรรพ์ของบรรยากาศการประชุมแบบเก่าๆครับ
วงแรกที่เรานำเรื่อง การประชุมโดยสติสนทนาเนี่ยครับใช้ Dialogue ใช้ Creative Discussion เข้ามาประชุมเนี่ยเราใช้ที่การประชุมของบริหารก่อน ถามว่าวันนี้วงประชุมนี้ ดีไหมดีมาก1 ปีนะผมใช้วงประชุมบริหารอยู่1 ปีเอาเฉพาะวงนี้ก่อน ดีมากวันนี้เราเปลี่ยนวงประชุม โดยการประชุมแบบสติเนี่ย เรามี Dialogue กับ Creative เรามีการ check in ก่อนประชุมเรามีการ check out ก่อนออกประชุม บรรยากาศ ไม่มีน้ำตา
ไม่มีสีหน้าของทุกคนที่ฆ่าฟันกันเหมือนจะเอาชนะมุ่งประเด็นที่จะให้ฝ่ายตัวเองหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย มันแปลกอ่ะทุกคนบอกว่ามันตรงนี้มีความสุขจริงๆเลยอยากให้เป็นอย่างนี้ต่อ
ทำให้รู้สึกว่า ปีนี้ ได้รับคำชมเยอะนะครับว่า ทีมกิจกรรมทำงานเป็นระบบขึ้น ทำงานได้ เรียบร้อยขึ้น
วาระใหม่เนี่ยที่เราเซตก็คือเราจะเอา วาระแจ้งทราบให้เป็นเรื่องเล่าให้หมดก็คือเป็นวาระ dialogue เล่าให้ฟังเรื่องที่ทำมาแล้ว แต่วาระครีเอทีฟเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของไม่อยากมีส่วนร่วม คือเอาตัวออกห่างจากปัญหาได้มากเท่าไหร่ จะเป็นการปลอดภัยเขาเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัย แต่เมื่อประชุมแบบใหม่เนี่ย เวลาถามทุกคนก็จะรู้ครับว่าเขาถามเพื่อที่จะ ให้อธิบายให้ชัดเจนเพราะนั้นภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาไม่ได้รู้สึกระแวงว่าจะหักเราอีกไหมหรือว่าอะไรภาพนี้มันจะไม่เกิดขึ้นครับ เมื่อเราเสนอแล้วเราก็ฟังคนอื่นที่เขาเสนอ ไอเดียออกมากอง กับเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการจะครีเอทีฟกันเนี่ยทุกคนก็จะโยนความคิดออกมาโยนความคิดออกมาทุกเหมือนทุกคนช่วยกันแปะ จิ๊กซอว์ช่วยกันวางจิ๊กซอว์
2-3 เดือนนะคะ 2-3 เดือนหมายความว่าหลังจากที่เราวางระบบไว้แล้วเนี่ย เราก็ต้องใจเย็นที่จะรออาจจะบริบทอาจจะยังไม่พร้อมอะไรต่างๆแต่ว่าหลังจากที่เราจัดเวลาให้เราก็เอื้อให้แต่ว่าเราก็ยังไม่ ไปเร่งเขามากจนเกินไป
เมื่อสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้จริงในการประชุมทีมบริหารของโรงเรียน แน่นอน การนำไปใช้ในการประชุมเล็กใหญ่อื่นๆก็ตามมา มีใครบ้างล่ะที่ไม่อยากจะพ้นจากกองทุกข์ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นควบคู่ไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประสิทธิภาพในการทำงาน ที่เพิ่มขึ้นในทุกภาคส่วน
ในเวทีเล็กลงไปกว่านี้ก็ พี่ก็ประชุมก็เรียกครูประจำชั้น หนักกว่าวงนี้อีก หนักกว่าเพราะว่าเราอยู่กับระดับปฏิบัติการนี้ เขาไม่ได้ถูกสวมด้วยคำว่าตำแหน่งเขาไม่ต้องรักษาฟอร์มครับเขารู้สึกอย่างไรเขาก็ใส่ได้ คนก็ไม่อยากประชุมเหมือนกัน ไม่อยากเข้าประชุมเหมือนกันแต่ตอนนี้ พอเปลี่ยนเป็นวง PLC เนี่ยทุกคนก็เหมือนกันครับความรู้อยากมาเพื่อเล่าให้ฟัง เล่าสิ่งที่ตัวเองทำให้ฟัง ถ้าพูดว่าเรื่องเล่าเป็นเครื่องมือ MIO ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มาเสริมให้วง PLC เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น มาเสนองานกับมาเพื่อถูกสอบนี่อากับกริยามันคนละอย่างกันนะครับ มาเพื่อเสนองานมันเหมือน ฉันมีงานอยู่ในมือฉันอยากจะบอกว่าจะทำอะไร ภูมิใจเสนอภูมิใจนำเสนอครับพรุ่งนี้ทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้น พี่ของหนูมีอะไรบ้าง หนูจะต้องปรับตรงไหนบ้าง ทุกคนเมื่อก่อนนะโอ้ยากมากครับไม่มีใครพูดหรอกครับว่าพี่ ซัดหนูเลย นะแต่พอวันนี้ไม่ใช่ก็บอกพี่บอกหนูเลย
แต่ก่อนคือเราจะแบ่งกันระหว่างครูวิชาการกับครูกิจกรรมชัดเจนมากชัดเจนมากไปทำกันเอง บางทีแบบครูวิชาการก็ไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมอะไรประมาณนี้ ก็ทำให้รู้สึกว่าทำงานลำบากใจมากแต่ก่อนแบบ ทำไมเราต้องทำงานแยกมันเกิดภาวะเกรงใจกลัวมันมีหมดครับกลัวเขาจะบอกว่า อะไรงานแค่นี้ ทำไม่ได้เหรออะไรคิดไม่เป็นเหรอประมาณนี้หลังจากที่เราได้คุยกันมากขึ้นได้หลังจากที่แบบ เป็นมวลรวมเป็นกลุ่มเดียวก็คือเหมือนแบบการใช้สติสมาธิเนี่ยเข้ามาใช้ในการทำงานเนี่ยมันทำให้ทุกคนทำงานได้ดีขึ้นนะมีความสุขขึ้นนะ ก็หลังจากนั้นก็คือเวลามีกิจกรรม เราจะมีส่วนร่วมกันหมดเลยก็คือทั้งกิจกรรมและประถมหรือวิชาการก็ร่วมกันหมด
ครูอนุบาลเนี่ย เราใช้เวลาช่วงเลิกเรียนจะไม่เอาเวลาของราชการเนี่ยไปใช้ประชุมเลยเราไม่ได้คุยกันเลยในแต่ละวันอยู่กับเด็กกินข้าวพร้อมเด็กให้เด็กนอนไปกล่อมเด็กเขียนสื่อสารถึงผู้ปกครองแต่ละคนไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลยก็ใช้เวลาในการประชุมตรงนี้นี่แหละมาเหมือนว่าประเด็นที่หนึ่ง เรื่องงานปิดภาคกว่าจะเข้าประเด็นก็ คุยกันไปพอเรื่องเด็กคนโน้นมาก็แบบ มันเตลิดไปเหมือนที่น้องบอกแหละกว่าจะเสร็จโน่น เกือบทุ่มไปยืดระยะเวลาออกไปแต่พอเรากำหนดตรงนี้บอกว่ารู้จักควบคุมตัวเอง ต้องฟังผู้อื่นตรงนั้นเริ่มที่จะดีขึ้นมาเริ่มที่จะ ได้ผล
แต่ละคนคือรับฟังเหตุผลกันมากขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนพี่ก็ไม่ค่อยดูแลน้อง น้องก็ไม่ค่อยจะฟังพี่สักเท่าไหร่ <laughs> ใช่
ต่างคนต่างเก่ง
ต่างคนต่างเก่ง
บางทีต่างคนต่างเหนื่อยบางทีต่างคนก็ต่างพูดพอพูดปุ๊บทีนี้ทำให้เกิดมีปัญหาแบบว่า
เหน็บแนม
ค่ะไม่เข้าหูอะพูดง่ายๆว่าแบบคือไม่ใช่ภาษาแบบ คือพูดอะไรก็คือมันไม่ใช่อะมันผิดหมดเลยอะค่ะตรงนี้ค่ะพอตอนนี้ก็คือเริ่มพอเริ่มมานั่งประชุมปุ๊บก็จะมีการ นั่งทำสมาธินั่งทำ MIO
อย่างในภาวะปัจจุบันเนี่ยถามว่ามันเป็น meta skill จริงหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่ามันใช่ เพราะณวันนี้ที่ผมกำลังนั่งคุยอยู่เนี่ย ในส่วนอื่นๆเนี่ยเขามีการทำงานที่จะเตรียมงานเรื่องงานปิดภาคเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้คุณครูเป็นพิธีกรในงานครับ ปีนี้เปลี่ยนฮะ ใช้เด็กทั้งหมดเลยผมก็พูดกับเขาว่าลูกต้องพูดอย่างมีสติไง ถ้าเมื่อไหร่ลูกตาลอยนั่นแสดงว่าลูกไม่มีสติในการพูดสำคัญเลยว่าทำให้เขารู้ภารกิจที่เขาจะต้องทำนั่นคือมีสติกับสิ่งที่เขาจะทำต้องใช้ทั้งครูทั้งเด็กเนี่ย ต้องใช้เรื่อง การรู้ลมหายใจรู้ในกิจที่ทำ
ป้าบอกตรงๆว่าป้าเป็นคนใจร้อนนะแต่ว่าเมื่อก่อนนะป้าเป็นคนใจร้อนอยู่มามีIMIO ไอที่ ฝึกสมาธิฝึกอะไรตรงนี้ ป้าก็ รู้สึกว่าเราจิตใจเรามันก็สงบลง
การนั่งสมาธิตรงนี้มันได้กับเรา มันไม่ได้เกี่ยวว่าการสมาธิของ MAO เนี่ยคือการ ไปนั่งสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูปอะไรตรงนั้น
กังวลทุกเรื่องเลย ไม่ว่าเป็นงานอะไรก็แล้วแต่คุณตาจะกังวลแล้วก็เครียดพอเครียดทีนี้ทำให้คุณตา เป็นลมอะค่ะค่ะอาทิตย์ละวันเลยค่ะอาการนี้คุณตาเป็นตั้งแต่ม.1 อะค่ะตอนนั้นอายุแค่12ปีค่ะค่ะค่ะ ค่ะจนตอนนี้คุณตาอายุเข้าเลข3แล้วพอหลังจากที่ว่าได้ทำ MIO นี่คือได้คือทุกอย่างคุณตาก็เลยบอกว่า ลองปล่อยวางดูบ้างลองที่ไม่เครียดลองทำใจให้สบายๆปล่อยวางหายใจเข้าลึกๆ5 เดือนนี้ยังไม่เจอสักครั้งหนึ่งอะค่ะ
การประชุมนี้เดินทางมาถึงวาระสุดท้ายแล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไป มีเรื่องขอฝากไว้ว่า ถึงการประชุมจะยุติลง แต่ทุกท่านไม่จำเป็นต้องยุติ การใช้ชีวิตด้วยสติต่อไป ในทุกๆเวลาครับ